การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Proอ๋อง Channel อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็มาพูดกันเรื่อง arbitrage ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นตอนที่ 8 นะครับ เราจะไม่ได้มา trade ให้ดูนะครับ แต่ก็มาเล่าให้ฟังว่าเราจะดูอะไรกันอย่างไรได้บ้างนะครับ เพื่อที่จะให้เราเกิดโอกาสที่จะทำกำไรได้ แล้วก็มีความเสี่ยงน้อยลงก่อนอื่นเนี่ยก็แนะนำเหมือนเดิมครับ โปรแกรมที่ชื่อ Arbitrage Pro นะครับ ก็คือโปรอ๋องและทีมงานเนี่ยได้มีการพัฒนาโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะเว็บแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะคำนวณในการทำ arbitrage ได้รวดเร็วนะครับ ไม่ต้องไปคำนวณด้วยมือหรือว่า Excel นะครับในการคำนวณทุกอย่างจะเป็น real time มี user password เข้าไปในนั้นก็จะสามารถคำนวณได้ทันที ไม่ว่ามันจะเป็นสีเขียว สีเหลือง หรือว่าสีแดงจากการคำนวณท่านก็สามารถทำกำไรได้ ลองย้อนกลับไปดูตอนที่ 7 ต่อมาครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ รูปแบบการลงทุนแบบหลักๆนะครับ ก็คือการเก็งกำไร แบบที่ 2 ก็คือ arbitrage นั่นเอง การลงทุนนี้ที่นี่หมายถึงว่าอะไรครับ ก็คือสาย trade นะก็คือเอาเงินมาลงทุนนั่นเลยครับนะครับทรัพย์สินที่เป็น digital asset นะครับก็คือพวก crypto เคอเรนซีทั้งหลายนั่นเอง แบบแรกเนี่ยก็คือการเก็งกำไรแบบที่ 2 คือการ arbitrage นะครับเรามาดูกันก่อนว่าจริงๆแล้ว 2 แบบนี้มันมีความคล้ายคลึงกัน แต่มันต่างกันตรงไหนนะครับ ซึ่งการ arbitrage เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ Arbitrage Pro เนี่ยเรารองรับไว้แล้วทั้ง 2 แบบ แต่ในอนาคตป๋องกำลังจะเพิ่ม Exchange ให้เร็วๆนี้นะครับสำหรับแบบที่ 2.1 ก็คือข้าม Exchange นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการรวบรวม API เรียบร้อยแล้ว และกำลังจะเอาขึ้นไปบนโปรแกรมนั่นเองนะครับ ส่วนแบบ 2.2 เนี่ยคือการข้าม Market นะครับ ซึ่งตอนนี้มีบน Binance นะครับ และบอกกำลังจะเปิด Binance ทับที่ 4 เร็วๆนี้ รวมถึงพิจารณาว่าจะดู Exchange อีกสักตัวที่จะเอามาทำแบบข้าม Market นะครับ เร็วๆนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็น Exchange ตัวไหนที่มีความน่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะทำแบบข้าม Market ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เล็งๆเอาไว้น่าจะเป็น Bitfinex นะ เท่าที่เห็นดูแล้วรู้สึกว่าตลาดเขาก็เยอะดีเหมือนกัน แล้วก็สามารถทำได้เหมือนกับบน Binance นั่นเองนะครับ รูปแบบการลงทุน Digital Asset แบบสาย trade เนี่ยก็คือข้อแรกคือการเก็งกำไรนะครับ สิ่งที่เราจะเจอกันบ่อยๆ ก็คือคำศัพท์ด้านล่างนั่นเองนะครับ ติดดอยคืออะไร ติดดอยก็คือท่านไปซื้อตอนราคาสูงนะครับ แล้วตอนที่ราคามันหล่นลงมาเนี่ย ลักษณะของกราฟมันจะเหมือนภูเขานะครับ ท่านไปซื้อข้างบนก็แสดงว่าท่านอยู่บนยอดดอยนั่นเอง ก็เลยติดปากเป็นคำว่าติดดอยนะครับ ส่วนคำว่าขายหมูคืออะไรนะครับ ขายหมูก็คือแทนที่ท่านจะขายได้ในราคาที่สูงๆนะครับ แต่พอดีท่านเห็นมันราคาขึ้นก็รีบขายเลยนะครับ พอมาดูอีกทีนึงอ้าวราคามันขึ้นไปอีก พอสมควรทีเดียว นั่นหมายความว่าท่านขายก่อนเวลาอันควรนั่นเอง การดูกราฟไม่เป็นนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเราจะดูสัญญาณอย่างไรว่า ควรจะทำการซื้อหรือการขายหรือจะทำการ arbitrage ดีไหมนะครับก็ต้องมานั่งดูกราฟกันนิดนึง เป็นการระยะสั้นๆไม่ต้องใช้ความรู้อะไรเยอะแยะนะครับต่อมาครับไม่ตามข่าวนะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งในการที่เราจะดูเทรนด์ดู กระแสนะครับว่าตอนนี้ เหรียญไหนมีความเป็นมามีข่าวอะไรยังไงมีการโดนแฮ็กอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้มัน มีผลมากทีเดียวนะครับกับราคาของเหรียญนั้นๆดังนั้นเนี่ยก็ควรจะศึกษาข่าวไว้ด้วยนะครับ คำต่อมาคือไม่ cut loss นะครับ cut loss คืออะไร cut คือตัดนะครับ loss คือสูญเสียคือเราต้องตัดความสูญเสียให้เป็นนะครับ เราซื้อเหรียญบิตคอยมาราคา 10,000 US ดอลลาร์หรือประมาณ 300,000 บาทนะครับแล้วมันร่วงลงไปที่ 270,000 บาทนะครับเห็นไหมฮะหายไป 30,000 บาทนะครับท่านรู้สึกว่าโอ้เสียดายจังเลยมันอาจจะลงไปอีกก็ได้นะครับอาจจะลงไปถึง 250,000 ถ้าท่านตัดที่ 270,000 แล้วตอนมันลงไปถึง 250,000 ท่านไปซื้อกลับมาก็ยังไม่สายนะครับจะได้ไม่ต้องขาดทุนต่อมาครับตัดกำไรมาใช้จ่ายยากอันนี้เป็นสิ่งที่สายเก็งกำไรนะครับหรือสาย trade ที่แบบเก็งกำไรเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้กันเยอะมากนะครับ มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเอาไปซื้อเหรียญมาแล้วก็เก็งกำไรเอาไว้รอราคามันขึ้นพอมันขึ้นปั๊บ ก็ได้แต่ชื่นชมว่าโอเคราคามันขึ้นไปแล้วสุดท้ายพอตอนขาย ก็ไม่ได้เอาเงินมาใช้นั่นเองเงินก็ต้องรอเอาไว้ช้อนนะครับตอนที่ราคาเหรียญมันลงมาแล้วก็รอให้มันขึ้น เป็นอย่างนี้เป็นวัฏจักรต่อเนื่องไปนะครับตอนที่มันขึ้นไปนะครับเรากลัวว่ามันจะขึ้นไปอีกเราก็ไม่ยอมขายนะครับก็ถือเอาไว้พอมันลงมาปุ๊บเราเห็นว่ามันเคยสูงกว่านี้เราก็ถือมันไว้อีกนะครับรอให้มันขึ้นไป แต่พอมันลงมาอีกนะครับต่ำกว่าราคาที่เราซื้อมาเราก็ต้องหวังว่ามันจะขึ้นกลับมานะครับหรือว่าบางคนอาจจะมองว่าโอ้ไม่อยากขายเลยมันขาดทุนนะครับสุดท้ายเนี่ยเงินมันก็กองอยู่ตรงนั้นแหละครับไม่ได้เอามาใช้จ่ายนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อเสียของสายเก็งกำไรที่ทำให้มือใหม่ในการ trade เนี่ยไม่สามารถจะตัดกำไรออกมาใช้จ่ายได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูแล้ว arbitrage มันก็คล้ายๆกันครับแต่ว่า arbitrage เนี่ยมันจะแยกแยะกำไรออกมาได้ชัดเจนเพราะเราจะไม่มองมูลค่าของเหรียญที่เราถือเลยว่ามันมีมูลค่ากี่บาทแต่เรารู้ว่ามันมีกี่เหรียญนะครับแค่นั้นเองเราคิดว่าเรามีต้นทุนเท่าไหร่แล้วสิ่งที่มันงอกเงยมันนะคือกำไรเราจะถอนมาใช้แค่นั้นแหละครับ ต่อมาครับเรื่อง arbitrage นะครับซื้อจาก Exchange 1 ไปขายอีก Exchange ที่2นะครับ อันนี้คือการซื้อจาก 1 Exchange ไปขาย Exchange 1 ผมยกตัวอย่างซื้อจาก Bitkub ไปขายในสตางค์โปรเป็นต้น ต่อมาครับแบบ Market นะครับแบบ Market ก็คือใน Exchange เดียวกันนะครับอย่างเช่น Binance เนี่ยที่เขามีตลาดเยอะแยะหมดเลยเขามีตลาด BTC แลกเปลี่ยนเป็น USDT BTC เป็น ETH XRP เป็น ETH XRP เป็น USDT อันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย Binance เนี่ยมีเป็นร้อยตลาดในนั้นนะครับเราสามารถที่จะ ทำกำไรกับส่วนต่างเล็กๆน้อยๆตรงนั้นได้นะครับถึงเปอร์เซ็นต์จะไม่ได้เยอะมากนะครับขึ้นอยู่กับเงินทุนของท่านแล้วก็จำนวนรอบที่ท่านทำในแต่ละวันนะครับโอกาสต่างๆที่ท่านจะ สามารถทำกำไรได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองแล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์ ต่างๆการดูกราฟอะไรเป็นปัจจัยสำคัญมีหลายๆท่านถามผมนะครับว่าอ่านยังไงคำนวณคูณหรือหารนะครับแบบ โปรแกรมเนี่ยป๋องทำไว้ให้เนี่ยคือไม่ต้องไปรู้แล้วล่ะว่าคูณหรือมันหารนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดอยากจะลองคำนวณด้วยมือนะครับก็ป๋องสรุปมาให้ฟังคร่าวๆง่ายๆดังนี้นะครับวิธีการอ่านตลาดใน Binance นะครับ จะเห็นได้ว่าผมยกตัวอย่างมา4ตลาดแล้วกัน BTC เปรียบเทียบกับ USDT นะครับ BTC เป็น ETH XRP เป็น ETH แล้วก็ XRP เป็น USDT วิธีการมันก็เป็นแบบนี้นะครับอ่านว่าอ่านยังไงคำนวณคูณหรือหารนะครับในกรณีที่ อันนี้ใช้กับตลาด Binance นะ USDT อยู่ด้านหลังนะครับ เราก็จะอ่านแบบนี้นะครับ ซื้อไอ้ BTC อยู่ข้างหน้าเนี่ยแสดงว่าตลาดนั้นน่ะ นะครับเราจะใช้ตลาดเงิน USDT เป็นหลักดังนั้นเราก็จะอ่านว่าซื้อ BTC ด้วย USDT นะครับแต่ถ้าเกิดขายก็คือขาย BTC เป็น USDT นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยในการซื้อก็คือการคำนวณก็คือการหารนะครับส่วนการ ขายก็จะเป็นเครื่องหมายคูณครับ อันนี้ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับเมื่อกี้มันอาจจะคำนวณง่ายเพราะว่า USDT เนี่ยมันเป็น stable coin นะครับ มันก็จะมองง่ายนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เหรียญด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ BTC คู่ ETH XRP คู่ ETH อะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมองยากขึ้นนะครับ ดังนั้นให้เรามองตัวหลังนะครับสำหรับตลาดของ Binance เนี่ยให้มองตัวหลังไว้ว่า ตัวหลังคืออะไรตัวนั้นแหละนะครับก็คือเงินตราที่เอามาซื้อในตลาดนั้นนั่นเองนะครับตัวหลังเป็น ETH ดังนั้นเนี่ยวิธีการอ่านก็คือซื้อ XRP ด้วย ETH นะครับ วิธีการคำนวณก็คือหารนั่นเองนะครับส่วนฝั่งขายก็คือขาย XRP เป็น ETH นะครับการคำนวณก็คือการคูณครับ Arbitrage แบบข้าม Market นะครับ Arbitrage แบบข้าม Market ตรงนี้เราก็มาโฟกัสกันอย่างเดียวเลยนะครับหลายๆท่านได้เอา ซอฟต์แวร์ Arbitrage Pro ไปใช้แล้วนะครับวันนี้ผมได้คุยกับท่านหนึ่งรู้สึกว่าท่านนี้มีความคล่องแคล่วทีเดียวในการใช้ Arbitrage Pro นะครับ แล้วก็ทำกำไรได้วันละหลายรอบมากนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ พื้นฐานของตลาดในช่วงนั้นๆด้วยนะครับเรามาเริ่มกันก่อนเวลาของกระบวนการที่ใช้เนี่ยมันสั้นนะครับสำหรับการทำ arbitrage แบบข้าม Market นะครับ ทั้งนี้มันจะสั้นมากสั้นน้อยมันขึ้นอยู่กับราคาที่เราตั้งนะครับว่าเราคาดหวังกำไรได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ตลาดณตอนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ค่าธรรมเนียมการถอนนะครับ Digital Asset สำหรับถอนกำไรนะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงเอาไว้ค่าธรรมเนียมซื้อขายก็เป็นอีกสิ่งที่เราต้องคำนึงนะครับ เพราะว่าในการ arbitrage 1ครั้งเราจะต้องซื้อขายทั้งหมด3รอบนั่นเอง ระยะเวลาในการโอนเหรียญไม่มี อันนี้คือข้อดีนะครับสำหรับการทำ arbitrage แบบข้าม market ถ้าท่านใดเนี่ย เป็นนัก trade มือใหม่ ผมแนะนำเลยว่าอย่าทำข้าม Exchange เพราะท่านจะประสบปัญหาตอนโอนเหรียญนะครับ ค่าธรรมเนียมการถอนเงินสดเนี่ยส่วนกำไรเนี่ยมันก็คงอยู่ที่ฝั่งตลาดไทยนะครับ ก็คือ Bitkub และก็สตางค์โปรนั่นเอง นะซึ่งท่านถอนทีนึงก็ประมาณ 20 บาทนะครับ ประมาณนั้น แล้วตัวนี้ผมแนะนำนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ท่านใดจะ ไม่เห็นเหมือนป๋องเห็นก็ได้นะครับ แต่ว่าโปรอ๋องใช้ Stable Coin ในการทำ arbitrage ครับ เรามาดูกันนะครับเหตุผลว่าเพราะอะไร เริ่มต้น arbitrage ข้าม Market นะครับ จะเห็นได้ว่าเรามารู้จักคำแรกก่อนครับว่า Sideway นะครับ Sideway นั่นคืออะไรนะครับ เวลาเราเห็นเส้นสีแดงนี้เห็นไหมครับว่าโอ้ราคาเหรียญมันเป็นเทรนขึ้นนะครับ อันนี้เส้นสีแดงก็คือเป็นแนวโน้มแล้วกัน เราเรียกว่าเทรน นะครับ มันเป็นเทรนขาขึ้น ซึ่งมันไม่ได้ขึ้นแบบตรงเหมือนเส้นสีแดงนี่หรอกครับ มันก็มีการขึ้นมีการลงตลอดเป็นฟันปลานะครับ แต่ว่าเป็นฟันปลาที่เฉียงไปทางแนวขึ้นนั่นเองนะครับ เฉียงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเรานั่นแหละครับ นั่นคือเทรนกราฟขึ้นนะครับ ซึ่งการทำ arbitrage เนี่ยเราก็อาศัยช่วงนี้แหละครับ ที่มันขึ้นขึ้นลงลงนี่แหละครับ ในการทำกำไรนั่นเอง นะ ตรงเนี้ยไอการที่กราฟมันขึ้นขึ้นลงลงเป็นฟันปลาขึ้นไปเนี่ยครับ เราเรียกมันว่า sideway ครับ นะ ถ้าเกิดว่าท่านจะเห็นว่าตัวเลขตัวที่1เห็นไหมครับ ถ้าท่านทำ arbitrage ตรงนี้เป็น กราฟแบบ1วันนะ ถ้าในการเก็งกำไรเนี่ย ถ้าเรามองสายเก็งกำไรก่อนนะครับ เราซื้อที่ จุดที่1นะครับ เราซื้อที่ตรงนี้แล้วเราไปขายตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาซื้อที่ตรงจุดที่3เสร็จแล้วไปขายจุดที่4นะครับ ถ้าท่านเก่ง นะครับ มีดวงดีๆเนี่ย หรือว่าวิเคราะห์กราฟเก่งๆ ตามข่าวดีๆเนี่ยทำได้แบบนี้รับรองว่าท่านรวยนะครับ แต่บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายทีคราวนี้พอเป็นสายเก็งกำไรเนี่ย เวลาซื้อจุดที่1ไปขายจุดที่2นะครับ เสร็จแล้วได้เงินมาสุดท้ายท่านก็เอาเงินทั้งหมดเลยครับไปซื้อในจุดที่3แล้วก็ไปขายในจุดที่4แล้วก็ไม่ได้เอาเงินมาใช้ เพราะว่าเงินมันก็คิดว่าจะเอาไปลงทุนต่อนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้ตัดออกมาแล้วราคามันขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย มันก็ตัดกำไรออกมาใช้ ลำบากครับ เมื่อกี้นี่เป็นกราฟ1วัน เรามาดูกราฟแบบ1ชั่วโมงกันบ้างนะครับ1แท่งเนี่ย เราเรียกว่าแท่งเทียนนะครับ1แท่งเนี่ยใช้เวลา1วันเลยนะ1แท่งนี่คือ1วันนะครับ แต่ถ้าเรามาดูกราฟที่เป็น1ชั่วโมงนะครับ ก็คือ1แท่งเนี่ยก็คือ1ชั่วโมงครับ นะถ้ามี4แท่งก็คือ4ชั่วโมงจะเห็นได้ว่า มันขึ้นแบบพรวดเลยนะครับ4ชั่วโมงนี้มันขึ้นปรืดแบบนี้เลยนะครับ ถ้าท่านลองไปดูกราฟวันนะครับ จะเห็นได้ว่ามันอยู่ในแท่งเดียวเลย นะแล้วถ้าเกิดท่านใดที่จะทำ arbitrage แล้วใช้กราฟวัน มันดูยากนะครับผมบอกเลย arbitrage ต้องใช้กราฟที่ต่ำกว่า1ชั่วโมงลงไปนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดท่านดูกราฟวันท่านจะเห็นได้ว่าอ้าวราคามันขึ้นมาแท่งเล็กๆแค่นั้นเองนะครับแต่พอไปโฟกัสดูเป็นชั่วโมงจะเห็นได้ว่า มันขึ้นมาพรวดแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะใช้กราฟในระยะเวลาสั้นๆต่ำกว่า1ชั่วโมงนะครับในการพิจารณาเพื่อทำ arbitrage นั่นเอง เรามาดูกราฟที่มันละเอียดกว่านั้นนะครับก็คือ15นาทีนะครับเห็นไหมฮะ15นาทีเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับตรงเนี้ย จะเห็นได้ว่ามี5แท่งนะ5แท่ง นั่นหมายความว่า5ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชั่วโมงหนึ่งถ้าแยกเป็นกราฟ15นาทีก็คือ1ชั่วโมงจะมี4แท่งนะครับ1ชั่วโมงจะมี4แท่งดังนั้นเนี่ยก็ลองนับดูนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ4แท่ง นี้4แท่งเนี่ย4แท่งนะครับเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้4แท่งนะครับ เนี่ย5ชั่วโมงเนี่ยนะครับ5ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้ นะครับ เมื่อกี้ มีแค่นี้ครับ5แท่งนะครับแต่ว่าพอมาตรง มาเป็น15นาทีเนี่ยมันจะกลายเป็น25แท่งนะครับตรงนี้ ท่านก็สามารถที่จะทำกำไรได้ถ้าท่านโชคดีนะครับไปทำ arbitrage ณจุดนี้ แล้วใช้วิธีตามตอนที่7ของผมที่มีการตั้ง stop limit ไว้เรื่อยๆนะครับท่านจะขายได้ราคาที่สูงมากๆทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับในการทำ limit stop limit นะครับช่วยให้ท่านสามารถที่จะขายทรัพย์สินที่ท่านทำการ arbitrage เนี่ยในราคาที่ควรจะเป็นนะครับไม่ใช่ว่า เราไปดูแล้วเราอยากตั้งราคาตรงนี้พอขายไปปั๊บราคาดิ่งขึ้นไปนู่นนะครับพุ่งขึ้นไปนู่นเลยนะครับก็แทนที่ท่านจะขายได้ราคาสูงๆกลับไปขายที่ตรงนี้นะครับ ก็เสียโอกาสนั่นเองนะ ต่อมานี่อันนี้ผมก็เลยซูมให้ดูนะเห็นไหม เวลาซูมมาดูจริงๆนะครับมันมี อันนี้แบบรายวันนะมีแท่งเดียวแต่พอซูมไป15นาทีนะครับจะเห็นได้ว่า มัน ละเอียดกว่าเยอะนะครับท่านจะทำ arbitrage ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ ตรงนี้ก็คือเรื่องของ ตัวซอฟต์แวร์ชื่อ Arbitrage Pro นั่นเองซึ่ง Arbitrage Pro เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการที่จะ คำนวณนะครับว่าเส้นทางไหนจะไปเส้นทางไหนน่าสนใจนะครับจะเห็นได้ว่ามันติดลบหมดเลยแต่ถ้าเกิดท่านลองไปย้อนดูตอนที่7 Proอ๋องทำติดลบสีแดงเนี่ยครับกำไรนะครับได้กำไรมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่า สีแดงจะ ขาดทุนนะครับดังนั้นเนี่ยสีเขียวเนี่ยกับสีเหลืองมันเป็นสัญญาณอะไรมันบ่งบอกว่าตอนนั้นมีส่วนต่างราคาเกิดขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้า เจอสีเหลืองสีเขียวก็จะมีโอกาสทำกำไรได้มากขึ้นนั่นเองแต่ถ้าเป็นสีแดงไม่ใช่ว่าจะไม่ได้กำไรแต่ขาดทุน สามารถทำกำไรได้นะครับลองไปย้อนดูตอนที่7นะครับ ตรงนี้ Proอ๋องใช้เหรียญเริ่มต้นเป็น USDT เนื่องจากเป็นเหรียญที่เป็น stable coin นะครับ ดังนั้นเนี่ยราคามันจะไม่หนีจากดอลลาร์สหรัฐไป นะครับ ในระหว่างที่เราทำ arbitrage เสร็จแล้วเรา รู้สึกว่าเราอยากพักนะครับ เราก็ถือ USDT ไว้ในขณะที่ตลาดโดนทุบ USDT มันก็อย่างทรงๆราคามันไม่ร่วงลงไปนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือใน ช่วงราคาที่เหรียญอื่นโดนลากไปเนี่ย USDT มันจะไม่โดนลากนะ มันก็จะราคาทรงๆของมันอยู่นั่นแหละครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งดีทั้งเสีย คือข้อดีคือมันราคาไม่ลงนะครับ ข้อดีนะครับ ราคาไม่ลง ข้อเสียคือราคามันไม่ขึ้นเหมือนเหรียญอื่นนะครับ มันไม่พุ่งนะครับ แต่ป๋องเลือกตรงนี้เพราะว่าการทำ arbitrage ด้วย USDT มันค่อนข้างชัดเจนครับ ในการแยกแยะกำไรออกมาใช้งาน เราลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับ ตอนนี้โปรอ๋องเริ่มจากสายนี้ที่มันติดลบนะครับ profit ลบ 0.149% นะครับ ซึ่ง มันติดลบนั่นแหละครับ หลายๆท่านที่ใช้ซอฟต์แวร์โปรอ๋องนะครับ ก็เห็นว่าติดลบก็เลยไม่ทำอะไรนะครับ แต่ตรงนี้โปรอ๋องจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เริ่มเลย สิ่งที่เห็นเนี่ย 26 เหรียญนี่คืออะไรนะครับ คือออเดอร์ณเวลานั้นนะครับว่า ตอนนั้นน่ะออเดอร์ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเขามีอยู่ 26 เหรียญเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปมองหลักจำนวนเหรียญตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปมอง เพราะว่ามันใช้ในการประกอบการคำนวณราคาเฉยๆนะครับ ตรงนี้ให้เราคิดเลยว่าถ้าโปรอ๋องมี1,000 เหรียญโปรอ๋องก็คิดเลยว่ามันคือ1,000นะครับ ดังนั้นเนี่ย พอเราเลือกสายว่าเราจะมาสายนี้เนี่ยก็คือการที่เราจะเอา USDT ที่เรามีไปซื้อเป็น BNB นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราซื้อ BNB ถือ BNB ไว้แล้ว เราก็จะเอา BNB ไปขายนะครับเป็น ETH หลังจากนั้นเมื่อเราถือ ETH เราก็จะขาย ETH อีกรอบหนึ่งเป็น USDT นั่นเองนะครับ วิธีการดูของแต่ละสายก็คือประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไอเหรียญข้างล่างเนี่ย มันเป็นช่วงที่เอาไว้คำนวณว่ามันจะได้ profit เท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้ว่า 26 เหรียญ.92 นะครับ พอตอนไปสุดท้ายเนี่ยมันจะได้ 26.93 ซึ่งมันดูน้อยมากเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรา มองข้างบนครับ เรามองที่ช่องสีเทานี้มากกว่านะครับ ว่าเป็นราคาที่เราควรจะตั้งซื้อตั้งขายเท่าไหร่นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ฟังกันช้าๆนะ ปอมีอยู่ 1,000 เหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ มองเลยนะครับ ถ้าบอกจะเริ่มเลยเนี่ยเขาบอกให้เราบายเป็นสีแดงนะ ปกติทั่วไปเนี่ยคนที่เล่นเหรียญมานานๆเนี่ยเขาจะบอกเฮ้ยทำไมบายเป็นสีต้องจะเป็นสีเขียวนะทำไมเอาเป็นสีแดง ป๋องต้องการเปลี่ยนให้ท่านเห็นชัดเจนมากขึ้นว่าบายเป็นสีแดงนะครับ ท่านจะบายได้ประโยชน์ที่สุดก็คือต้องบายตอนกราฟสีแดงครับ นั่นหมายความว่า ท่านจะซื้อได้ถูกกว่าราคานี้ถูกไหมครับ เพราะว่ามันราคาลงอยู่นะ ยิ่งกราฟมันเป็นสีแดงตอนที่เราคำนวณให้โปรแกรมคำนวณมาปั๊บเนี่ยแล้วไปดูกราฟเป็นสีแดงปุ๊บราคาปัจจุบันต่ำกว่าตรงนี้เนี่ย ก็แสดงว่า ขั้นแรกเนี่ยท่านกำไรแล้วท่านจะซื้อได้ถูกกว่าตรงนี้แล้วครับ นะแต่ว่าจะถูกกันมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับจังหวะตลาดณตอนนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อท่านได้ทำการซื้อ BNB มาแล้วที่ราคาต่ำกว่าตรงนี้มาแล้วเนี่ย ท่านก็จะไปมองตลาดคู่ต่อมาก็คือ BNB แปลงเป็น ETH ตรงนี้นะครับ มา ซึ่งตรงนี้ มันเป็น sell นะครับ sell ก็คือเราต้องทำการขายนะครับ ขาย ถ้าจะให้ได้ประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับเราก็คือขายตอนกราฟมันเป็นสีเขียวครับ ผมก็เลยบอกว่า sell ควรจะ sell ช่วงสีเขียวนะ ดังนั้นเนี่ย sell ตอนสีเขียวนั่นหมายความว่าเราอาจจะขายเราต้องขายให้ได้มากกว่าราคาที่เห็นสีเทาณตอนนี้นะครับ เราต้องขายให้ได้มากกว่าณตรงนี้ เมื่อเราทำการขายได้แล้วนะครับตอนนี้เราเจอได้กำไรมา2ต่อแล้วต่อแรกเราซื้อมาได้ถูกกว่านี้นะ เสร็จแล้วเราก็ขายได้แพงกว่านี้นะ ตอนสุดท้ายครับก่อนที่เราจะแปลงไป USDT นะครับ เข้าไปตลาดที่เป็น ETH ทับ USDT เนี่ยเพื่อที่จะขาย ETH เป็น USDT นะครับกลับเป็นเหรียญตั้งต้นของเรานั่นเอง เราต้องใช้วิธีการขายครับ นะดังนั้นเห็นไหมเมื่อขายเราต้องขายเลขมากกว่านี้นะ เพื่อที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราต้องไปตั้งเรื่องของ limit นะครับเรื่องของ limit order นะครับ stop limit นั่นเองนะครับเราจะไปตั้ง stop limit เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นเทคนิคอีกตอนนึงนะครับเกี่ยวกับ Binance เรื่องของ limit ต่างๆในการเทคนิคการตั้งนะแล้วหลังจากนั้นผมก็จะมา trade ให้ดูกันรัวๆไปเลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแทรกนะแล้วก็มี request กันเข้ามาด้วยว่าจะให้มีการไลฟ์สดนะครับทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ 1-2 ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็กำลังพยายาม set up เวลาให้อยู่นะครับ ยังไงก็ติดตามข่าวสารกันทางเพจและก็ทางช่อง YouTube ได้นะครับผม ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ Arbitrage Pro นะครับดูตอนที่ 7 ได้นะครับ ต่อมาครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็หลังจากที่เราได้เหรียญ USDT มาแล้วนะครับซื้อขายเสร็จสับเราก็ทำการคำนวณใหม่นะครับให้โปรแกรมคำนวณใหม่แล้วก็เปลี่ยนสายไปเล่นเป็นสายอื่นบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับจะเห็นได้ว่า ในการที่เรา แปลง USDT เนี่ยก็สังเกตตรงนี้ครับ buy 2 ครั้งแล้ว sell ครั้งหนึ่งเห็นไหม buy 2 ครั้งแล้ว sell ครั้งหนึ่งแต่ก่อนหน้านี้เป็นอะไรครับเป็น buy 1 ครั้ง sell 2 ครั้งนะมันมีนัยสำคัญต่างกันนิดนึงนะครับ ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเจอ buy 2 ครั้งเนี่ย แล้ว sell ครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ทำแบบนี้โอกาสที่จะได้กำไรก็คือตอนที่กราฟเป็นขาลงสีแดงอย่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องการซื้อนะครับให้ได้ถูกกว่าราคาตรงนี้ซึ่งมันเป็นการซื้อทั้งหมด2ครั้งนั่นเองดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะซื้อได้ถูก ทั้ง2ครั้งก็คืออยู่ในช่วงขาลงของตลาดนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ตรงนี้แหละครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้ในการวิเคราะห์ นะครับว่าทำยังไงให้ รู้สึกว่ามีประโยชน์มากที่สุดนะครับต่อมาครับวิธีการดูนะครับก็คือเรามีเหรียญตั้งต้นเป็นเหรียญอะไรเราก็คงอยากจะให้มันเป็นแบบนี้ลักษณะนะครับ เริ่มต้น 1,000 USDT นะครับไปแปลงเป็น Ethereum หลังจากนั้นก็เอา Ethereum ไปแลกเป็น BNB แล้วก็กลับมาเป็น USDT ครั้งหนึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเหรียญมันต้องเยอะขึ้นนะครับโดยเฉลี่ยแล้วควรจะอยู่ที่ประมาณ 1% นะครับ 1% ขึ้นไปนะครับจะเห็นได้ว่า 1,100 ขึ้น 1,010 นะครับก็คือประมาณ 1% ขึ้นไปเนี่ยจะดีนะครับวันหนึ่งทำสัก4รอบ5รอบนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะตลาดบางวันตลาดโดนทุบนะครับท่านอาจจะทำไม่ได้เลยก็ได้บางวันตลาดทรงๆนิ่งๆอาจจะทำได้สักหลายรอบนิดนึงวันไหนตลาดโดนลากท่านทำได้แค่น้อยรอบแต่แต่ละรอบเนี่ยกำไรเป็นกอบเป็นกำนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นวัฏจักรนะครับก็คือเริ่มจาก USDT นะครับมาจบเป็น USDT หลังจากนั้นก็อาจจะเปลี่ยนสายนะครับไปเป็นเหรียญอื่นบ้างแล้วก็ไปจบเป็น USDT หลังจากนั้นก็เปลี่ยนสายอีกแล้วก็ไปจบ USDT ไปเรื่อยๆนะครับเราจะไม่มองว่าราคาเหรียญมันจะต้องเป็น 10 up ขึ้นไปแล้วอาศัยแค่ sideway ของกราฟแค่นั้นเราก็สามารถทำกำไรได้แล้วสำหรับการ arbitrage มาดูกันนิดนึงนะครับตรงนี้เป็น trick เล็กน้อยนะครับในกรณีที่ เราดูแล้วเนี่ย USDT ขึ้นมาเป็น Ethereum นะครับเราทำเรียบร้อยแล้วเรากลับไปแลกเป็น BNB หลังจากนั้นเรากำลังจะแลกกลับเป็น USDT นะครับ ซึ่งในระหว่างที่เราจะแลกเป็น USDT เนี่ย เราก็ต้องคำนวณหาสายใหม่ต่อไปว่าหลังจากจบตรงนี้เราจะไปไหนต่อดีนะครับซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเหรียญยังไม่ทำการขายนะครับ เราคำนวณแล้วไป BNB มันโอเคนะครับซึ่งเราก็ถือ BNB อยู่แล้วนี่นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ลัดไปทางนี้เลยครับ นะลัดไปเหรียญที่3เลยก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการที่จะไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียม1ต่อ2ต่อ3ต่อตรงนี้นะครับ เราลัดไปตรงนี้ได้เลยในเมื่อ เราจะไป ทางคล้ายๆเดิมนะครับก็คือจาก BNB แปลงเป็น USDT แล้วเส้นใหม่ที่เราจะไปเนี่ยจาก USDT ไป BNB เราก็ตัด ช่วงนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับเราก็เลาะข้ามไปนี่เลยก็คือกระโดดจ้ำไปอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ข้ามไปนี่เลย นะครับก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านอาจจะลืมไปนะครับแต่ว่าได้ดูคลิปนี้ท่านก็อาจจะถึงบางอ้อแล้วก็นำไปใช้ดูครับ เราก็มาดูกราฟกันนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะครับก่อน คลิปนี้ก็พูดกันสั้นๆนะครับ กราฟมันเป็นยังไง เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาพูดเทคนิคของ Binance ในการตั้งออเดอร์ต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับกราฟจะเห็นได้ว่าโปรอ๋องไม่ได้ดูอะไรลึกๆเลยนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยเราไม่ได้เล่นสายเก็งกำไรที่ว่าจะต้องถือเหรียญเป็นระยะเวลานานๆ เป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยกราฟที่เราจะดูจริงๆ ก็คือกราฟ อย่างผมดูอย่างเก่งก็คือกราฟ1วันนะครับ นานที่สุดของผมก็คือกราฟ1วัน แต่คราวนี้เนี่ยกราฟ1วันผมดูอะไร ผมไม่ได้ดูเพื่อทำ arbitrage ผมดูว่าตลาดตอนนั้นเนี่ย มันลงหรือมันขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำ arbitrage เนี่ยเราจะต้องดูกระแสตลาดก่อนว่ามันเป็น trend up หรือเป็น trend down ซึ่งตอนนี้ ปัจจุบันเลยก็คือปลายของกราฟเนี่ยก็คือมันเป็นเทรนขาลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมดูกราฟ1วันแล้วเป็นเทรนขาลงอย่างนี้นะครับผมก็อาจจะพิจารณาว่าโอเค ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องทำการ arbitrage นั่นเอง ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ เมื่อกี้เราดูกราฟ1วันไปแล้วนะครับ พอมาดูกราฟที่เป็นกราฟ 12 ชั่วโมงบ้างนะครับ ก็คือเอาเมื่อกี้มาแบ่งครึ่ง จะเห็นได้ว่ามันเป็นเทรนลงนะครับเทรนเป็นเทรนลงเลยนะครับ ซึ่งก็ยังเกิดอาการเสี่ยงอยู่นะครับ ยังมีอาการเสี่ยงอยู่ที่เราจะทำ arbitrage ลองชะลอดูก่อนนะครับ แล้วก็มาดูกราฟที่เป็น 15 นาทีดูบ้าง จะเห็นได้ว่ากราฟ 15 นาทีเราสามารถทำ arbitrage ได้เห็นไหม ไอ้กราฟที่มันลงเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดมาซูมขยายดูมันก็ยังเป็น ทรงๆอยู่นะครับ มันก็ยังพอทำ arbitrage ได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใช้เวลา arbitrage นานนะครับ ท่านก็จะมีความเสี่ยงเพราะว่ากราฟที่เป็นกราฟวันเนี่ยมันเป็นเทรนแบบเทรนลงอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านถือเหรียญไว้นาน โอกาสที่ท่านจะโดนทุบราคาติดดอยก็มีสูงนั่นเอง คราวนี้เนี่ยเราจะพิจารณายังไงนะครับ ก็คือโปรอ๋องดูแค่ เรื่องเดียวนะครับ ก็คือดูแค่กราฟ ที่เป็นสีเหลือง สีม่วง สีแดงสำหรับ Binance นะ โปรอ๋องดูแค่นั้นจริงๆนะครับ ผมจะดูแค่ว่า กราฟวันนะครับ สีเหลืองเนี่ยมันอยู่นำไหมนะครับ สีเหลืองมันจะเป็นสีทางเนี้ย MA7 นะ ก็คือค่า average นะครับ 7 วัน ค่า average 25 วัน ค่า average 99 วันนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เหลืองมันต้องอยู่บนนะครับ ตามมาด้วย 25 ก็คือสีม่วง แล้วก็ตามมาด้วย 99 คือสีแดงนะครับ อันนี้คือธรรมชาติที่ดีที่สุดของกราฟนะครับ ถ้าเราเห็นว่าเหลืองอยู่บนม่วงอยู่กลาง แดงอยู่ล่างนะครับ อันนี้มันเป็นเทรนขึ้นแน่นอนนะครับ แต่จะเห็นว่าช่วงที่มันขึ้นขึ้นลงลงจะเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้ที่มันขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าไอ้สีเหลืองมันวิ่งซิกแซกไปมานะครับ แล้วถ้าช่วงไหนที่สีแดงมันอยู่ข้างบนเนี่ย มันมีโอกาสที่จะ โดนทุบลงมาได้เยอะนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยสีเหลืองอยู่ข้างบน สีม่วงอยู่กลาง สีแดงอยู่ล่าง นั่นเป็นตลาดขาขึ้น เป็นสัญญาณค่อนข้างดีในการทำ arbitrage ครับ เราลองย้อนกลับไปดูกราฟนะครับเห็นไหม อย่างเงี้ย สีเหลืองมันแซงสีแดงขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้คือช่วงขาลงมาเลยเห็นไหมสีม่วงสีเหลืองมันอยู่ล่างเลยนะครับจริงๆมันควรอยู่บนสุด สีม่วงมันควรอยู่กลางนะครับสีแดงมันควรอยู่ล่างสุดนะครับจะเห็นได้ว่าอย่างเงี้ยมันเป็นกราฟเทรนลงนะครับพอมันเปลี่ยนเทรนปั๊บเนี่ยมันเริ่มแล้วสีเหลืองมันเริ่มไต่ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็สุดท้ายสีม่วงมันก็จะอยู่ชั้นที่2ตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะตัดขึ้นไปบนเส้นสีแดงแล้วนั่นเองนะครับมาดูกันครับหลังจากนั้นมันก็ตัดขึ้นมาจริงๆนะครับสีเหลืองตัดขึ้นมาปุ๊บ สีม่วงมาอยู่ตำแหน่งที่สมควรนะครับหลังจากนั้นสีแดงก็อยู่ข้างล่างจะเห็นได้ว่ากราฟเป็น trend up นั่นเองนะครับตรงนี้เป็นกราฟ15 นาทีนะ นี่นะครับเป็นวิธีการที่ Proอ๋องใช้ในการวิเคราะห์นะครับว่าเราจะทำ arbitrage กันตอนไหนดีนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ติดตามคลิปโปรอ๋องกันต่อนะครับในครั้งหน้าเราจะทำเป็นเรื่องของ Binance บ้างว่าจะตั้ง limit ตั้งออเดอร์แบบไหนเป็นอย่างไรแล้วได้ประโยชน์ที่สุดนะครับ ก็ลองไปหัดใช้หัดกันดูนะครับหลังจากที่เราดูคลิปแล้วก็ ใครอยากใช้โปรแกรมก็มาสนับสนุนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้โปรอ๋องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ